สวัสดีครับวันนี้พวกซอยยับยับนะครับผมวันนี้เขามากินครับนี่ครับ หอยนางรมครับผมแล้วก็มีกุ้งมีหมึกนะครับผม ผมซื้อมานี่ครับสามกระปุกครับผม ย่านมันแบบว่า เหมือดเร็วนะครับนี่ซื้อมาสามกระปุกนะครับผม มีหมักพริกเผาพร้อมครับนี่พริกเผานะครับผม มีพริกเผานะครับ แล้วก็หอมเจียว นะครับผมไปครับผมซอยยิบยับไปน้ำกัน มีผักพร้อมครับ นี่ครับ นี่นี่นี่ครับผม ตักมาครับ ตัวพริกเผาจักหน่อยครับ นี่โรยนี่ลงไป ไปครับผมซอยยับยับไปน้ำกันครับคำแรก กระถินครับ ก็ยับยับดีครับ มาครับแก้วมิเนียนให้เก้าครับ ใกล้ๆไปเลย นะครับจะคำ นี่ครับ อุ้มอุ้ม นี่ซีฟู้ดตากลงไปครับ ไปครับ อื้อหือหวานช่วยๆ หอมลูกกระถิน ทอดยับยับเลยครับ กุ้ง แล้วปลาหมึกเด้งๆ อืม นี่ใส่อันนี้ครับ เห็นปะ หมายผมตัก ตามจิ้มไป จิ้มสุดยอดเลย แซ่บซีดถึงใจ เชื่อมให้ฟูแบบจัดจ้านเลยครับ เสียงไก่เสียงนกเสียงหยัง หลายเสียง นะครับ จ้วงพริกเผา นี่ครับ นี่ จั่วมากนี่ครับ ไปครับผม อืม อืม ชิ้นครับ โซ่ยับยับเลยครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปครับ ก็คือคลิปอย่างถ่ายเพราะว่าถ่ายคลิปสั้นๆลงยัก นาทีหนึ่ง มาแก้วไม่เนียนให้เก่าครับ ไม่ไม่ได้ออกกล้องไม่เนียน อู้ มี หมึกหนวดหมึกหมึกหั่นไว้แล้วกุ้งก็หั่นไว้แล้วนะครับ สดกับน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ครับ ไปครับผมซอยยับยับเป็นน้ำกัน พ่อน้ำนะครับ อืมจิ้มครับ น้ำจิ้มเบิ่งพริก พริกสวนนี่ ตักมาครับ ตักกุ้งตักหมึกมา เนี่ยครับ ช้อนหรือว่าเรือประจัก ไปอย่างเงี้ยครับ ไปครับ บรรยากาศอะ ร่วม ขึ้นบ้านสวนนะครับบรรยากาศอยู่ รีสอร์ทที่เก่าแบบมีลมมีหยังพัดตามปกติมีนกมีหยังฮ้องครับบรรยากาศก็แดดออกครับ ฮ้อน แจ่มใสอยู่ครับ เดี๋ยวมื้อหลังมีโอกาสจะสั่งหอยนางรมเป็นโตมากินจักห้าหกโตครับ ตักน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มเข้าไปโอ้หอยตกหอยตก นี่ครับเต็มเรือครับ นี่ เดี๋ยวน้องเต็มเรือครับไปครับผม นะครับ เราอยู่สี่ตัวนี่แหละ ไปสักสิบนาทีเนาะเฮา เรียวๆครับผมมีตัดอินเสิร์ตเฮา ปลาหมึก ปลาหมึกล้วนๆครับนี่ ปลาหมึก ขึ้นเรือยอชต์มาแล้วครับผม มาครับ ปลาหมึกจะย่างเข้าปากบักฮวกซอยยับๆไปครับ ซอยยับๆไปเลยครับ น้ำจิ้ม รสชาติ จัดจ้านสะใจ สุดยอดดีๆ นี่นะ เบิ่นกุ้งเบิ่นกุ้ง นี่ กุ้ง สามเซียวซี่กุ้งสามเซียว กับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับกุ้งสามเซียวครับผมมีสามตัว อืมกุ้งสามเซียวใส่หอมเจียวลงไปในจักหน่อย กุ้งสามเซียวจะย่างเข้าปากบักฮวกซอยยับๆไปครับ บอกแล้วคำเดียวว่า ซอยยับๆอีหลีครับ โอ้เหงื่อออกเต็มแล้วเดี๋ยวทิชชู่มานำครับ เสร็จแล้ว นี่ ปลาหมึกกับกุ้งครับ สดใส่ซีฟู้ดเสียบ ใส่หอมจังซี่ ไปผม อ่าผลเนาะกระถินกับหลายๆครับ น้ำมันกล่ำ ซื้อมาหน่อยพวก เรากุ้งหมึกมาใส่น้ำนะ มาผมหอยนางรมสี่สหาย หักพริกเผากัน ยุบใส่เลยครับ มาว่ากันเนาะพี่น้อง เนี่ย หอยนางรมห้าสหายประมาณ หอยนางรม เซียวทั้งห้า จะย่างขับป่าฮวกซอยยับยับไปครับ คำสุดท้ายฝากพี่ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคน อืม อืม ก็ ไปครับผมจับกระถิน <coughs> ส่วนกระเทียมเจียวโอเค ครับ มาละ เกียงตับ แล้วแต่พริกเผาก็น้ำจิ้มนะครับผม ไปครับผม นี่มัน อืมขาดหมด อืม เนี่ย มาแล้วเกียงตับครับผมเหลือแต่ น้ำจิ้มซีฟู้ดครึ่งหนึ่งเนี่ย ครับผม บักฮวกซอยยับยับเบ้าจา เว้าจาใดบ่สุภาพผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษนำด้วยครับผมแล้วภาพประสาทเสียงประสาทอิหยังก็ขอโทษขอกราบอภัยพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนำเด้อครับผมนะครับผมสุดท้ายนี่ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามฝากกดไลค์ <laughs> สุดท้ายนี่ฝากกดไลค์ฝากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมแล้วก็เบิ่งคลิปบักฮวกนะครับเป็นกำลังใจม่วงอยากให้บักฮวกกินหยังหรือเฮ็ดหยังก็คอมเมนต์มาเลยครับเฮ็ดได้ก็เฮ็ดนะครับผมกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ขอกราบขออภัยพ่อพี่น้องนะครับผมบักฮวก ซอยยับยับบักฮวกซอยยับยับลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันใหม่นะครับผม